วันนี้นะคะ nutcha Studio ก็จะมาสอนพี่ๆทำการลับมีดนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นกระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นในตัวของเบอร์สี่ร้อยนะคะ ในส่วนต่อไปที่เราจะต้องมีเลยเนี่ยก็จะเป็น ตัวอันนี้นะคะ จะเอาไว้ใช้สำหรับพันกับกระดาษทรายนะคะ จะเป็นทรงกลมหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีไม้นะคะ จริงๆแล้วไม้ตัวเนี้ยมันจะต้องเอามาทำการแบ่งนะคะ คือเหมือนกับว่าเอามาตัดให้มันเป็นต่างระดับกันนะคะ เพื่อที่เราค่ะจะได้นำมีดที่เราต้องการจะลับนะคะ เอามาวางค่ะ เพราะว่าในส่วนของความต่างระดับระหว่างตัวมีดในส่วนของใบมีดนะคะ กับด้ามนะคะ เราจะทำให้เขาเหลื่อมกันนิดนึงค่ะ แล้วก็เราก็จะต้องมีส่วนต่อไปก็คือ ในส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าค่ะ เพื่อที่เราจะเอามามัดนะคะ ในส่วนของตัวมีดกับไม้นะคะ ให้ติดกันค่ะ และต่อจากนี้นะคะ เราก็จะไปชมการขัดกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของขั้นตอนวิธีการยึดนะคะ เราจะทำการมัดเชือกนะคะ ให้ติดกับตัวด้ามด้ามมีดนะคะ กับตัวไม้ที่เราจะเอามากั้นไว้นะคะ เราต้องมัดตั้งแต่ท้ายนะคะ ไล่ไปจนถึงคอของด้ามนะคะ เพื่อที่จะกันไว้ไม่ให้มีดของเราขยับนะคะ ในระหว่างที่เราจะทำการขัดค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะ สิ่งนี้ก็คือไม้ที่เราจะเอามาไว้พันกับตัวกระดาษทรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลมหรือทรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เราจะทำการค่อยๆม้วนนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นทรงกลมนะคะ เราจะค่อยๆม้วนแบบนี้เลยค่ะ ให้มันให้มันค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่หลุด และในส่วนต่อไปจะเป็นการขัดนะคะ พี่ๆทุกคนสามารถขัดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะขัดค่อยๆขัดไป เรื่อยๆแบบนี้ หรือว่าพี่ๆจะขัดชักกลับมา หรือไม่ว่าจะเป็นการขัด หรือไม่ว่าจะเป็นวิธีการนะคะ ที่เราจะ ค่อยๆขัดเข้าไปจนถึง ปลายนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มใหม่ขัดแบบนี้ก็ได้นะคะ บางทีวิธีการขัดนะคะ เราจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ มือของเราจะต้องไม่เอนเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ขัดเป็นแนวเดียวกับตัวของฉากที่เราตั้งโคมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้โคมของเรา หายไปนะคะ แล้วก็การขัดนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เราจะไม่ขัดให้มันโดนในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผิวสีดำนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการขัดจนกว่า อยากที่จะให้ตัวใบมีดนะคะ เป็นกระจกก็สามารถใช้เวลาค่อยๆขัดไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องรีบ และในส่วนของมีดที่ได้จากของ nutcha Studio ไปนะคะ รบกวนระวังตัวในมือของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่ามีดค่อนข้างคมค่ะ ช่างก็ได้รับบาดเจ็บมาหลายแผลแล้วเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ การที่เราขัดนะคะ เราจะไม่เอียงมือนะคะ เราค่อยๆขัดค่ะ ไม่ต้องรีบ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนในการมัดนะคะ ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีดของเรานะคะ เคลื่อนหรือว่ามันขยับได้นะคะ อาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็มาดูงานตอนที่เสร็จอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของการพันกระดาษทรายนะคะ เราจะมาพันให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้นะคะของช่างนะคะจะมีผ้านะคะ ยึดกับกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะล็อกส่วนของตัวกระดาษทรายนะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราพันแน่นแล้วนะคะ เราก็จะลองขัดดูอีกทีนึงค่ะ อืม พอแล้ว